ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะน้องๆค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดียามเย็นนะคะนี่สวัสดีเชียงใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีชาวเชียงใหม่
วันนี้อยู่เชียงใหม่กันอยู่เมญ่าเชียงใหม่
ห้างเมญ่านะครับ แยกรินคำนะครับผมวันนี้
ใช่แล้ว มีน้องเชียงใหม่คนนึงเคยบอกเคยบอกหนูด้วยนะคะว่าให้พี่วิกมาเมญ่าสิคะอะไรเงี้ยวันนี้มาแล้วนะคะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเห็นเพื่อนๆแชร์กันใน Facebook ค่ะว่ามีเครื่องเล่นอันใหม่มาก
น้าโอยังไม่ได้ดูนะน้าโอฟังอย่างเดียว ยังไม่รู้ยังไม่เห็นว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเขาว่าชื่ออะไรแต่เขาบอกว่าเป็นเครื่องเล่นอันใหม่วันนี้ก็เลยต้องมาลองต้องมาโดนไปเลย
ไปลุยกัน ตามมา
ชั้น ชั้นห้ามั้งคะน่าจะชั้นโรงหนังอะค่ะ
รักนะ
ตอนนี้ขึ้นมาถึงชั้นชั้นใส่ชั้นสี่อยู่เดี๋ยวกำลังขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นห้า
สี่
เจอแล้วอยู่ข้างหลังนี่ไง
มันคืออะไร ถึงแล้วนะครับพี่วิก
เนี่ยค่ะเป็นเครื่องเล่น เก้ามิติ
ทรี ดี Experience
ปกติ เราจะเจอแบบสองมิติสามมิติสี่มิติอันนี้เก้ามิติกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วเก้ามิติเขาบอกว่า เป็นเกมต่างๆนะครับแล้วเราจะรู้สึกว่าเหมือนไปอยู่ในเกมนั้นเลยนะครับเราจะเหมือนตัวเราอยู่ในเกมนั้นเลย ครับ
ก็คือเป็นเกมที่ให้เราเข้าเหมือนเข้าไปอยู่ในเกมคือเห็นภาพแล้วก็สัมผัสแล้วก็ขยับได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วประมาณ
แล้วเป็นคนเล่นเกมไม่เป็นแล้วเล่นได้ไหมคะ
คงจะต้องเล่นเกมง่ายๆหรือเปล่าครับใช่ไหมเอ่ย
คือตอนแรกพี่วินเข้าใจว่าเป็นหนังสามมิติแต่นี่คือไม่ได้สามมิติเพราะว่าถ้าสามมิติเนี่ยเราจะดูเฉยๆใช่ไหมคะแต่เนี้ยเราสามารถบังคับได้ด้วยเคลื่อนไหวได้ด้วยอย่างนี้นะ
ครับ ใช่ ลองดูลองดูคร่าวๆนะครับก็จะมีเนี่ยครับ
ดูว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะ
Mermaid นางเงือกนะครับมี roller coaster นี่ก็เป็นเอ่อรถไฟเหาะเนาะน่าจะมันอยู่แล้วก็มีพวก
อันนี้น่าจะมันค่ะ
Jurassic Park มีพวกตะลุยอวกาศมัมมี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กลัว
คนเหล็กก็มีนะครับ ลองดูลองดูเครื่องมันนิดนึงลองดูเครื่องมันนิดนึง มันทันสมัยไฮโซโก้หรูมากอ่ะ เหมือนเอาพี่ฟักไว้แล้วก็
ไม่ใช่ไข่นะโอ
อีกสักแปดสิบปีค่อยมาผ่าอะไรเงี้ยแช่ไว้
ไม่ใช่แล้ว
ใครจะลองก่อนพี่จะลองก่อนเลยนะโอลองก่อน
ไม่รู้อ่ะ
งั้นโอลองก่อนนะ
ได้ น้าโอเรื่องอะไรคะ
อ๋อมันมีเยอะกว่ามันมีเยอะกว่าที่เห็นในรูปใช่ไหมครับมันมีประมาณกี่เรื่องครับ
สิบห้าเรื่องค่ะ อันนี้มันจะเป็นมังกรพ่นไฟ
โอ้
อันนี้จะเป็น roller coaster แบบสะพานขาดแบบไม่ยิงอะค่ะแบบตัวเรานั่งอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้จะเป็นอวกาศอะค่ะเหาะขึ้นข้างบนแล้วก็ยิง อันนี้จะเป็นซอมบี้อะค่ะ ต่อสู้กับผี
ครับ
ซอมบี้น่ากลัวมาก
อันนี้ก็เป็น roller coaster แบบว่ายิงได้อะค่ะตะลุยหน่อยผจญภัยอันกันอันนี้
ยิงได้
mermaid ก็จะเป็นนางเงือกน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
นางเง เงือกน้อยนี่น่ากลัวไหมคะ ไม่เลย
ไม่น่ากลัวค่ะเป็นจะเป็นจินตนาการแบบว่าเด็กจะชอบเล่น ผู้ใหญ่ก็มีค่ะ แต่แบบคนที่แบบอยากเล่นเบาๆอยากแบบผ่อนคลายอะไรเงี้ยก็ Mermaid
ตอนนี้นาโอขึ้นเขียงเรียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่
จะไว้ยิงนะคะ
ใส่เข็มขัด
เอาไว้ยิงแต่ถ้าบังคับซ้ายบังคับขวาใช้ตัวนี้นะคะ
จับมือ
มองได้สามร้อยหกสิบองศา
มองเอาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มองได้สามร้อยหกสิบองศาค่ะ หมุนได้รอบ
ถ้าหนูเข้าไปใกล้พี่พี่จะเตะหนูไหมคะ
ไม่เตะ
<laughs>
ดีครับ เฮ้ย
โอ้ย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  มันขยับว่า มือพี่ไม่ได้สั่นนะแต่โอขยับ
เฮ้ย
ได้ยิงได้อะไรเขาบ้างหรือยังคะเนี่ย
ได้ยิงค้างคาวไปนิดหน่อยครับ แต่ตอนนี้นั่งรถไฟเหาะที่แบบข้างล่างเป็นไฟ กลัวตกมากนั่งเกรงก็กลัวตก
มันไม่ตกนะโอนะโอไม่ได้นั่งจริงๆสักหน่อย
ไม่ใช่ค้างคาวมันเป็นมังกร อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โนเขย่าแรงมากนะคะ
เหมือนเหมือนขาจะไปโดนรางเลยอ่ะอารมณ์แบบ
<laughs> อยากเห็นภาพที่นาโอเห็นน่ะ เสร็จแล้ว เอาหัวออกเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
เหมือนอยู่ในรถไฟเหาะจริงๆครับแบบ อย่างนี้อย่างนี้แล้วแบบทิ่มลงไปอย่างนี้แล้วบางทีที่เอียงไปก็คือสู้กับมังกรอยู่ครับ
โอ้สู้กับมังกรด้วย
ตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ใช่ต้องหันหน้าไปตรงมังกรไม่งั้นเราจะยิงไม่โดนครับ
อ๋อ
ไฟเหาะก็แบบโอ้โห เหมือนในหนังบู๊ล้างผลาญยังไงอย่างนั้นเลยครับ
โอ้กีนะคะ สัมภาษณ์ของพี่ไอ สัมภาษณ์กับพี่พนักงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าที่เสียวที่สุดคือรถไฟเหาะแล้วเป็นรถไฟเหาะที่แบบว่าไม่ต้องยิงด้วยค่ะ ก็คือให้นั่งเฉยๆแล้วมองเขาบอกว่ามันจะมีแบบเส้นรถไฟขาดแล้วก็ร่วงลงไปข้างล่างเนี่ยบ่อยมาก เพราะฉะนั้นอันไหนเสียวสุดต้องลองอันนั้นค่ะ
อย่าอย่าอย่าเอาแค่ mermaid ก็พอมั้งแบบว่ายน้ำของแต้ม
ไม่ได้ไม่ได้ เราเป็นหญิงแกร่งแง่ใจต้องกล้า
เอะไปเลือกไปเลือก ไปเลือกไปเลือก
เฮ้ยตื่นเต้น
ต้องปรับสายตานิดนึงนะเดี๋ยวจะเวียนหัว
มองตรงกลางก่อนนะคะ
อันนี้คือเลือกที่บอกว่าเสียวสุดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เห็นท้องฟ้าแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ อุ้ยน่ากลัว อ้า โอ้พี่วิ่งอยู่ในหุบเขาอะไรก็ไม่รู้
ตายแล้วพี่มีอาการเพ้อไปคนเดียวแล้วครับ
ก็ชิวๆนะคะไม่ได้อะไรมากค่ะเฉยๆค่ะอ้า
<laughs>
อ้า
เดี๋ยวเสียงอะไรครับ
ไม่มีอะไรนะ
เรามาดูอาการพี่วิกไกลๆกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างขาชี้เด่ขนาดไหน เมื่อกี้บอกชิวๆจิ๊บจิ๊บ ไม่มีอะไรนี่ครับ ตอนนี้หลุดไปแล้ว ไม่รู้เห็นอะไรในนั้นนะครับหลบใหญ่เลยอ่ะ ไม่ไหวก็บอกไม่ไหวก็บอก เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ พี่คนเต็มโรงหนังแล้วมั้งเนี่ย พี่วิกสนุกอยู่คนเดียวเลยคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องด้วย ไหวไม่ไหว อะไร จะบอกว่าอยากจะเกรงขาเฉย บอกให้เอาจิ๊บจิ๊บเอา mermaid mermaid ไปทำสงครามที่ไหนมา ยืนพักก่อนยืนพักก่อนยืนพักก่อน
เหงื่อแตกหมดเลยอะน้องๆเหงื่อเต็มหน้าเลยอะ มือสั่นน่ะ
หัวหัวฟูหมดเลย
ดูดิเหงื่อเต็มเหงื่อเต็มไปหมดเลยอะ
เป็นไงครับเป็นไงครับคุ้มค่าไหมหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยเฮ้ยเหงื่อ คือพี่วิกจะบอกว่าหลายหลายครั้งที่จะตะโกนบอกน้าโอน้าโอไม่เอาแล้ว
<laughs>
จริงๆน่ากลัวมากอุ้ยมึนหัวตุ๊บๆเลยอะ
ใช่จะมึนหัวตึ๊บๆแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายครับ
มัน มันน่ากลัวเลยนะน่ากลัวเลยคือแบบ
อารมณ์ตกเหวมันตกเหวจริงๆอ่ะมัน
พี่วิกเลือกที่แบบว่าเป็นรถไฟเหาะใช่ไหมคะแล้วเหมือนตอนที่มันจะ มันจะพุ่งอ่ะแล้วมันเร็วมากความรู้สึกที่แบบว่าภาพมันผ่านตาเราเร็วมากทั้งที่เราก็รู้ตัวนะรู้ตัวตลอดว่าเรานั่งอยู่ที่เดิมเราไม่ได้ไปไหนนะแต่ภาพมันผ่านตา อยู่ๆก็ร่วงลงไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหันไปแวบนึงแล้วพอหันกลับมาอีกทีนกอินทรีพุ่งเข้าหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อยากเปิดเทปไปดูเหลือเกินว่ากรี๊ดขนาดไหน
จริงเหรอคิดดังมากเลยเหรอ
ครับผม
ตกใจมากตอนน้องโอเดินมาจับจับเท้าอะจับขา
พี่เกร็งเท้าอ่ะ
กลัวมากอะ
นึกว่าจะแบบเป็นอะไรก็เลยแบบ
คือน้องๆคิดสภาพสิเรากำลังเกรงทุกๆอย่างเลยนะภาพที่เราเห็นนะแล้วอยู่มีมือที่ไหนก็ไม่รู้มาจับขาเราอะพี่แบบใจหายแบบ
เออ
ไปหมดเลยอะสมองสมองหมดเลย หนึ่งร้อยก็เสียวได้นะคะสำหรับเครื่องเล่น
ใช่เป็นการเสียวจำลองที่ดีมาก
ไม่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นมีไหมแต่พี่วิว่ากรุงเทพน่าจะมีเชียงใหม่น่าจะมีเนาะจังหวัดใหญ่ๆแต่ถ้าใครอยู่เชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงเป็นละแวกพวกนี้นะ
อ่าเขาเพิ่งมาได้สี่วัน
มาลองมาลองรับรอง
ต้องลองต้องลองต้องลอง
คุ้ม
แล้วมันเป็นการเสียวที่เราไม่ไม่เป็นไรแน่นอนเพราะมันอยู่แค่เก้าอี้นี้ไง
ใช่เราไม่ได้ไปเล่นรถไฟเหาะจริงๆที่ไม่ได้พลาดตกลงมาจริงๆแต่เนี้ยมันเหมือนเราตกลงมาจริงๆเลย
ใช่มันเสียวมาก เราสามารถไปฆ่าซอมบี้ได้เดี๋ยวโอกาสต่อไปเราจะไปฆ่าซอมบี้กัน
ใครใครมาฝึกยิงหรือว่าใครอยากเล่น soft ๆแบบเป็น mermaid อันนี้อยากเล่นเดี๋ยวเขาน่าจะมาเล่นเขาน่าจะมาเล่นเป็น mermaid จะเป็นนางเงือกน้อยอะไรอย่างงี้ งั้นวันนี้ไปเท่านี้เนาะสงบจิตสงบใจก่อนตอนนี้ใจเต้นตุบตับตุบตับมือยังสั่นไม่หายเลยเนาะ
เอ๊ะวันนี้คุ้มค่า ได้ คนละหนึ่งร้อยนะครับคุ้มค่ามาเลยเมญ่าเชียงใหม่นะครับ
ร้อยเดียวก็เสียวได้นะคะ
ชั้นโรงหนังเลยมาเลยไปแล้วบ๊ายบาย